สวัสดีค่ะพบกับงวดนี้รวยวันนี้เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดโค้งสุดท้ายรู้ก่อนออกกับเลขเด็ดสามตัวบนเต็งเน้นๆฟันชัวร์ๆค่ะสูตรจะเป็นสามสูตรสูตรแรกจะเป็นหลักร้อยบวกกันสองครั้งบวกหลักหมื่นสองครั้งบวกสิบบนบวกหน่วยล่างและบวกแปดคงที่ค่ะสูตรที่สองค่ะจะเป็นหลักร้อยบวกกันสองครั้งบวกหลักหมื่นบวกหลักแสนสองครั้งบวกสิบบนและบวกสี่คงที่ค่ะสูตรที่สามค่ะจะเป็นหลักร้อยบวกหลักพันบวกหลักหมื่นสองครั้งบวกสิบบนบวกหน่วยบน บวกหน่วยล่างและบวกเก้าคงที่ค่ะก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆสูตรของเราบอกกันทุกรอบย้ำกันทุกงวดทุกสูตรงวดต่องวดค่ะส่วนไหนที่มีเลขเข้าเราก็จะนำกลับมาคำนวณให้ทุกคนได้ตามลุ้นกันอย่างเช่นเคยอย่างสูตรนี้นะคะเข้ามาแล้วถึงสี่งวดติดๆด้วยกันเลยทีเดียวค่ะเอาละค่ะเราก็ทำการคำนวณตัวเลขให้ตรงตามสูตรเลยนะคะก็จะได้เป็น ศูนย์บวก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 สี่บวกหกและบวกแปดคงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ค่ะจะได้เป็นสิบแปดใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขแปดนะคะสูตรที่สองค่ะจะได้เป็น ศูนย์บวกศูนย์บวกศูนย์บวกสี่บวกสี่บวกสี่และบวกสี่คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ค่ะจะได้เป็นสิบหกใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขหกนะคะสูตรที่สามค่ะจะได้เป็น ศูนย์บวกเจ็ด บวกศูนย์บวกศูนย์บวกสี่บวกหนึ่งบวกหกและบวกเก้าคงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ค่ะจะได้เป็นยี่สิบเจ็ดใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขเจ็ดนะคะและเลขเด็ดสามตัวบนในงวดที่ผ่านมาในสูตรนี้ที่คำนวณได้นั่นคือแปดหกเจ็ดค่ะก็เป็นตัวเลขจากสูตรนี้นะคะที่เข้าเต็มๆกับเลขเด็ดสามตัวบนแปดหกเจ็ดนั่นเองค่ะ เอาละค่ะเรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดโค้งสุดท้ายรู้ก่อนออกกับเลขเด็ดสามตัวตรงในงวดที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะก็ทำการ คำนวณตัวเลขแค่ตรงตามสูตรเหมือนเดิมเลยค่ะก็จะได้เป็น แปดบวกแปด บวกเก้าบวกเก้าบวกหกบวกแปดและบวกแปดคงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ค่ะจะได้เป็นห้าสิบหกใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขหกนะคะสูตรที่สองค่ะจะได้เป็นแปดบวกแปดบวกเก้าบวกศูนย์บวกศูนย์บวกหก และบวกสี่คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้จะได้เป็น สามสิบห้า ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขห้านะคะ สูตรที่สามค่ะจะได้เป็น แปด บวก ห้า บวก เก้า บวก เก้า บวก หก บวก เจ็ด บวก แปด และบวก เก้า คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้จะได้เป็น หกสิบเอ็ด ค่ะ ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขหนึ่งนะคะ และเลขเด็ด สาม ตัวตรงแนวทางในงวดที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่เราคำนวณได้นั่นคือ หก ห้า หนึ่ง ค่ะ หรือถ้าใครนะคะอยากสลับตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็จะได้เป็น หนึ่ง ห้า หก และ ห้า หก หนึ่ง ค่ะ ตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปเป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะ ตัวเลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้ค่ะ ใครชอบตัวเลขไหนหรืออยากสลับจับคู่ตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะแอดหวังทุกงวดค่ะว่าแต่ละสูตรแต่ละงวดที่แอดให้ไปจะมีตัวเลขที่เข้าหรือใกล้เคียงบ้างค่ะ ถ้าพลาดไปยังไงแอดต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยนะคะแอดจะพยายามคิดสูตรเด็ดๆเต็งเลขเน้นๆสูตรงวดต่องวดไว้ทุกคนที่ตามลุ้นกันในทุกๆงวดกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย